วันนี้มานีกับมานามาที่ร้านอะไร
ร้านกาแฟ
ร้านกาแฟชื่ออะไรดูป้ายดิ นี่ป้าย
เอ้า
พ่อยังไม่รู้เลยนะว่าชื่อร้านอะไรนะ
ก็ยังไม่รู้
เชอร์
ไม่ชัวร์
อยู่ที่จังหวัดอะไรรู้เปล่ามาเนี่ย เรามาที่จังหวัดอะไรใครตอบได้ ระยอง
ระยอง
ใช่ไหมมาดูร้านนี้พ่อมีเรื่องจะให้ดู ดอกไม้เป็นไงสวยป่ะดอกไม้แท้ป่ะ
สวยมากแท้ มิ
ดอกไม้แท้ดูไงว่าแท้
จั
จับดูเบาๆนิ่มๆเหรอเพราะว่าแท้
บนิ่มๆเลย มันมีดอกไม้ตรงนี้ค่ะ
นี่มีดอกกุหลาบสีเหลืองด้วย
สีเหลืองอันนี้จะตายแล้ว
อันนี้จะตายแต่อันนี้ยังไม่ตายนี่ข้างบนสีเหลืองหูสูงกว่ามันอีกอ่ะ อีกจุดหนึ่งนะที่พ่อชอบคือตรงนี้ ต้นตีนตุ๊กแกเนี่ย มันเกาะอยู่ที่กำแพงหมดเลย
มีส้มด้วยส้มปลอม
ส้มปลอมอ่ะ
อันนี้มะนาวจริงเลย
มีมะนาวจริง
หนูชอบจุดหนึ่ง
ไหนจุดไหนมะนาวชอบจุดไหนโอ้ มีดอกกุหลาบสีชมพู
สีเหลือง
อ๋อมะนาวชอบดอกกุหลาบ
ตรงนี้ด้วยค่ะตรงนี้สวยกว่า
ตรงนี้สวยกว่า
ข้าวเสร็จแล้วนะคะ
มีดอกกุหลาบสีชมพู โอ้มันเป็นสวนกุหลาบนี่ตรงเนี้ย
มีโบ อันนี้เป็นโบ
โอ้กุหลาบเต็มเลยแต่พ่อว่าที่พ่อชอบนะคือตรงนี้
หมดแล้ว
ชั้นสองลมเย็นมากพาไปดูดิ
เราก็ชอบที่สุดในพันโลกเลย
ฮัลโหลเหรอ
มันมีกระบองเพชรด้วย
ไหนวางเพชร
นี่มีหนาม
อ๋อต้นบองเพชรต้นเล็กโอเค
มีต้นอะไร
พญาไร้ใบ ปะ
นี่ก็บองเพชร
ไหนมานาอ๋อ กระบองเพชรนี้ มันออกสีแดงอ่ะ
อันนี้เป็นต้
อันนี้ดอกไม้ที่เหี่ยวไปแล้วแต่มันอยู่ได้นานนะ
นเหี่ยว
เพราะว่าชั้นสองนี่เป็นทางแบบว่าผจญภัยมากเพราะว่าจะทำให้เราลุ้นว่าบันไดจะหักหรือเปล่า
ดูนี่ด้วย
เพราะว่าอะไรวะ มันเป็นบันไดเหล็กมันเป็นบันไดเหล็ก เราต้องเดินกันไป
มีลูกอะไรก็ไม่รู้
ไหนลูกอะไรไม่รู้อ่ะ
มันตกมาจากข้างบน
ข้างบนนี้ทำไมมันลมเย็นจัง
พ่อมันตกมาจากข้างบนตรงนี้
อ๋อมาจากต้นนี้นี่
เพราะว่าตรงนั้นมันมีภูเขา
ไหนตรงไหนมีภูเขา
เห็นยัง
อุ้ย
ใหญ่มาก
ทางลมเลยมันเป็นภูเขานี่เองนี่เราก็ขึ้นมานั่งได้นะ
ใช่
ไหนต้นอะไรแล้วมันมีเม็ดอะไรสีเหลืองๆนา
ต้นนี้
ต้นนี้เหรอดูยังไงวะ
นี่ไง
เม็ดสีเหลืองนี่ลูกมัน
มีนี่ด้วย
ไหน
กำลังจะเกิด
อ๋อไอ้ลูกนี้เวลาแก่มันก็สีเหลืองแบบเมื่อกี้นี้ใช่ไหมตรงนี้นี่บรรยากาศที่เราขึ้นมานั่งกินน้ำอะไรเนี่ยนมชมพู แล้วมีลมพัด จากตรงเนี้ยวิ่งไปตรงเนี้ย มันเย็นมากนะมานา
มาจากทะเล
มาจากทะเลว่ะ
พอ ไปนั่งทะเลมันก็จะพัดมาตรงที่เรานั่ง เลย
ใช่ ลมทะเลลมภูเขาจะเย็นมากนะตรงเนี้ย
น่าจะ
มันเป็นช่องลมถ้ามานี่ต้องมานั่งเลยตรงเนี้ย
เหมือนมันเคยมีห้องตรงนี้อ่ะ
ตรงนี้มีห้องเขาให้นั่งด้วยนะแต่ว่าเราอย่าไปนั่งเลย เพราะว่าร้านข้าวมาตามเราแล้วว่า ให้เราไปกินข้าวได้แล้ว ไป เราไปกินข้าวกันดีกว่าแต่ต้นไม้ต้นนี้ใหญ่นะ
ใหญ่
เนี่ย โอ้โหมันอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่เนี่ยตรงเนี้ย
จับต้นไม้ได้ด้วย
เออ ต้นไม้ใหญ่
สูงนะต้นไม้สูงกว่ามานีกับพ่อด้วย
โอ้มันสูงดิ
สูงไม่ถึงตรงนู้นเลยเนี่ย
เออว่ะ
นี่ก็ต้นไม้
นี่ก็ต้นไม้ใหญ่
ไปถึงตรงนู้น
เออ
นี่ก็เป็นต้นตีนตุ๊กแกอีกแล้ว
ใช่
เลื้อยมาด้วย
มันปีนกับเหล็กได้ยังไงอะเนี่ย มัน ปีนอยู่กับเหล็กเลยนะเนี่ยอันนี้ปีนอยู่กับกระจก
เดี๋ยวมันน่าจะมางอกตรงนี้อีกแล้ว
นะ เออเดี๋ยวมันก็จะเต็มไปหมดตอนนี้มันกำลังเริ่มเลื้อยอยู่ไปเราลงมากินข้าวดีกว่า
ปัง
ไป
ขอกินหน่อย
ดูดิว่าเดินลงไปแล้วเราจะเสียวหรือเปล่า
โอ้ย น่ากลัวจัง ไม่น่ากลัวสักนิดเลย
เนี่ยมานานมาบอกว่าไม่น่ากลัว
นี่ไง
เฮ้ยไม่ใช่ทางลงทางนู้น ป่ะเราไปกินข้าวกัน
เราจะลัดเข้าไปในร้านข้าว
ชื่อร้านของเขาเนี่ย Coffee Garden น่ะนี่ไง ป่ะ
ดอกไม้ดิ
อุ้ยดอกสีเหลืองด้วย มีกระต่ายจุ๊บกัน
สวยดอกทานตะวัน
เฮ้ยไม่ใช่ทานตะวัน ป่ะ